สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเผยแพร่เว็บไซต์นะครับห้องเรียนออนไลน์นะครับที่สร้างจาก New Google Site นะครับมีวิธีการทำอย่างไรจะให้คนอื่นมาดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ จากนั้นสังเกตด้านบนนะครับ ขวามือตอนนี้รูปลิงก์ของเราเนี่ยจะยังใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นจางๆอยู่นะครับ วิธีการเผยแพร่ step ที่หนึ่งนะครับ ให้คลิกไปที่รูปคนบวกตัวนี้แชร์กับผู้อื่นนะครับ คลิกตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นมันจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับลิงก์นะครับ คลิกลงไปนะครับ ให้เปลี่ยนจากนะครับ ถ้าเป็นองค์กรก็เปลี่ยนจากชื่อโรงเรียนเรานะครับ ถ้าถ้าเป็น Gmail ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับ สนใจตรงลิงก์ข้างล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยจำกัดอะไรฉบับล่างเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจลิงก์ข้างล่างนะครับ คลิกลิงก์ข้างล่างนี้ให้มันเป็นสาธารณะนะครับ คลิกลงไปที่สาธารณะแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนจะค้นหาและเปิดได้นะครับ อันนี้ลิงก์เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้คือ step แรกนะครับ ก็คือแชร์ซะก่อนนะครับ พอแชร์เสร็จนะครับ ขั้นตอนที่สองให้มากดปุ่มเผยแพร่ตรงนี้นะครับ สังเกตตอนแรกนี้นะครับ จะยังไม่มีปุ่มสามเหลี่ยมขวามือนะครับ มีแค่ปุ่มคำว่าเผยแพร่เฉยๆ ให้เราคลิกที่เผยแพร่ครับ พอเราคลิกที่เผยแพร่มันจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หมายถึงที่อยู่เว็บนะครับ เราจะต้องพิมพ์ชื่อเว็บของเราลงไปตรงนี้นะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ พยายามใช้ชื่อสั้นๆนะครับ เหมือนเขาใส่ชื่อว่า Google YouTube อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อเราก็ได้นะครับ หรือชื่อที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะตั้งชื่อเว็บว่า Nino อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องดูว่ามีคนใช้หรือยังนะครับ ถ้ามีคนใช้แล้วนะครับ เราอาจจะเพิ่มตัวเลขหรือพิมพ์ให้ยาวกว่านั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่า Nino เก้าเก้าเก้า อย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเช็คว่าเนี่ย ถ้ามันขึ้นวงกลมและมีเครื่องหมายถูกเนี่ย แปลว่าชื่อนี้ยังไม่มีใครใช้นะครับ ก็คือไม่มีซ้ำกับคนอื่นนะครับ แต่ถ้านะครับตั้งชื่อแล้วนะครับ มันขึ้นสีแดงๆแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่ามีคนใช้แล้วนะครับ เราจะใช้ชื่อนี้ซ้ำอีกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจนกว่านะครับ จนกว่ามันจะไม่มีสีแดงพูดง่ายๆนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้ใช้ได้นะครับ พอชื่อนี้มีเครื่องหมายถูกใช้ได้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มเผยแพร่ครับ ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่เผยแพร่นะครับ พอเผยแพร่เสร็จให้สังเกตตรงนี้ครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และสังเกตตรงนี้ครับจะมีสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราคลิกที่สามเหลี่ยมครับ เราสามารถไปดูเว็บไซต์นะครับที่เราเผยแพร่ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะแชร์ให้คนอื่น เราก็มาเอาลิงก์ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ลิงก์นี้ครับ มันก็จะโชว์นะครับว่านี่แหละให้ Copy ลิงก์นี้แหละนะครับ เอาไปเผยแพร่เอาไปแชร์ให้คนอื่นนะครับ คนอื่นจะเข้าดูเว็บไซต์เราได้นะครับ โดยที่เราเอาลิงก์นี้ไปนะครับ เราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ เอาไปโพสต์ในเฟซในไลน์นะครับ หรือว่าเอาไปเผยแพร่ได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการเผยแพร่เว็บไซต์ หรือว่าการแชร์เว็บไซต์ให้คนอื่นเข้าดูเว็บของเราได้นะครับ ลองทำตามสเต็ปนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เว็บไซต์ของเราที่คนอื่นสามารถเข้ามาใช้เข้ามาเรียนได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ